ฮะ คนเรานักรบมันต้องมีบาดแผล แต่ถามว่าอร่อยไหม มัน
อร่อย
มันก็อร่อยอ่ะ อืมกรอบใช้ได้สีมันเข้ม เอาออกช้าไปหน่อย
เย้เย้
แต่ คนพม่าเขาชอบกิน นี่ อันนี้นิ่มคนแก่สำหรับคนแก่มีหลายอย่าง อยากทำอะไร
ไม่ได้
นี่เป็นแผ่นๆเนี่ยบางคนไม่ชอบแป้ง มันไม่มีอะไรเสียหายแล้วมันกินได้ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมจ๊ะลูก ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ โอ้โห สุดยอด <laughs> มาดูเมนู <laughs> เมนูของเล่นใหม่อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยฟันกระหม่อมโอ้ยโอ้ยสวยด้วยสวยด้วย หนู เอาหนูจับหูดิ โอ้ย ดีๆนะร้อนนะลูก ยกพร้อมๆกัน ว้าวเฮ้ยไม่แล้ว โอ้ย โอ้ยตรงกลางไหม้โอ้ยฟูดีจังเลย อืม ต้องมีน้ำหล่อหรือเปล่า ปิด ปิด โอ้นักรบมันต้องมีบาดแผล สุดยอด ไข่ตุ๋นหม้อไฟ ไม่เป็นไร มัน คนมันจะเป็นเชฟมาได้ มันก็ต้องล้มลุกคลุกคลานอย่างนี้แหละพี่การนะ กล้วยเรายังมีอีกจักเครือนึง
อยากกินไข่ตุ๋นหม้อไฟ